I do love, I do yeah. I put on for my city that will always.
สวัสดีค่ะ พบกับทนายกุ้งนะคะ ช่วงนี้มีคนสอบถามมาเยอะมากว่าจะฟ้องชู้ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างนะคะ โดยสำหรับเฉพาะโดยเฉพาะเมียหลวงต้องฟังตรงนี้เลยนะคะว่าหลักฐานที่จะฟ้องชู้ใช้อะไรบ้างนะคะ การที่เราจะฟ้องชู้ได้เราต้องมีสามีนะสามีต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ ไม่ใช่สามีแต่งงานกันมานอนกันมาสิบปี แต่ไม่เคยมีทะเบียนสมรสกันเลย ถือว่าแบบนี้ยังไม่ใช่สามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องศาลได้ต้องมีทะเบียนสมรสเท่านั้นนะคะ หยิบขึ้นไปดูสิคะว่า เอ๊ะ เราจดทะเบียนสมรสหรือยัง ถ้ายังไม่จดสามีเจ้าชู้ทำไงคะ รีบไปจดค่ะ รีบไปอำเภอเลยนะคะ ไปจดทะเบียนสมรสเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะค่ะอ่ะหลักฐานมีอะไรบ้าง หลายคนบอกว่า อ้าว ก็มีแล้วดิฉันก็เห็นแบบว่า นี่สามีดิฉันก็แชทมือถือคุยกับคุยไลน์กับผู้หญิงคนนู้นคนนั้นคนนี้ ในลักษณะเชิงชู้สาวสามารถใช้ได้ไหมเออ อะไรแบบนี้ หรือบางทีก็แบบคุยพูดจาว่าหวานกันแชทไลน์กันรักกันบอกรักกันโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช้ได้ไหมนะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะว่าการแชทไลน์คุยกันพูดคุยกันแบบหวานซึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันแค่หลักฐานแค่ส่วนประกอบเท่านั้นนะคะ แค่ส่วนประกอบยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นหลักฐานในการฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายนะ ภาษากฎหมายเรียกว่าค่าทดแทน แต่ภาษาชาวบ้านเราจะรู้จักว่าเรียกค่าเสียหาย ค่าเสียหายคืออะไร ก็คือยืมสามีเราไปใช้ ยืมผัวเราไปใช้งานนะ ใช้กี่ครั้งใช้กี่วัน ออกงานกี่ครั้ง อันนี้เรียกว่าค่าเสียหายนะคะ ทีนี้ค่าเสียหายคิดยังไง ค่าเสียหายก็คิดจากว่าการที่ สามีการที่เราจะฟ้องชู้ได้เนี่ยนะ เราก็ต้องไปดูหนึ่งสามี โอเค พาผู้หญิงคนนี้ไปออกงานไหม พาเมียน้อย พากิ๊กไปออกงานไหม ออกงานสังคม งานสังคมคืออะไร งานศพ งานแต่ง งานเลี้ยง งานบวช สารพัดงานอะไรที่บอกว่าออกงานเลี้ยงต่างๆ ปาร์ตี้ต่างๆ แล้วแนะนำว่าผู้หญิงคนนี้คือเมียฉันอีกคน หรือแฟนฉันอีกคน แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการออกงานร่วมกัน เป็น เป็นการเปิดเผยตัว แล้วก็เป็นการออกงานร่วมกัน เรียกว่าออกงานสังคมด้วยกันนะคะ หรือในบางครั้ง เอ๊ะ สามีเราก็ไม่เคยพาผู้หญิงไหนออกงานเลยนี่หว่า แต่ว่าอีกอันนึงคือเปิดเผยตัวต่อหน้าสาธารณะไปไหนบ้าง โอ้โห ไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวจับมือถือแขนช้อปปิ้ง ตามหน้าผู้คนสาธารณะคือตามห้างตามร้านอาหาร เรียกว่าสถานที่คือสาธารณะแบบนี้เนี่ยก็การแสดงตนในเปิดเผยแบบสมมติว่าไปกินสองคนนะแต่ว่าเรา นั่งข้างกันป้อนข้าวกันป้อนข้าวกัน แล้วก็จับมือถือแขนจับนู่นจับนี่จับแก้มหยอกกันแบบเนี้ยเรียกว่าถึงเนื้อถึงตัวเขาเรียกแบบสนิทสนมใกล้ชิดกัน จนคนอื่นเขามองว่าเอ้ยสองคนเนี้ยมันเป็นผัวเมียกันแน่ๆเลย เป็นคนรักกันแน่ๆเลย แบบเนี้ยบุคคลทั่วไปพบเห็นว่า คู่นี้น่าจะเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกันแบบนี้เรียกว่าแสดงตนในเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะนะแบบนี้นะคะยิ่งพาไปบ่อยครั้งยิ่งพาออกงานบ่อยครั้งยิ่งพาไปเที่ยวหรือออกหรือไปโชว์ตัวบ่อยครั้งแบบนี้เรายิ่งมีความเสียหายยิ่งมากเราสามารถเรียกค่าเสียหายได้เยอะนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการเปิดเผยตัวนะคะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหลักฐานคืออะไรนะคะไปนะคะเรียกว่ามีหลักฐานกันแค่แชทไลน์คุยกันพูดคุยกันแบบหวานซึ้งอะไรอย่างเงี้ยข้อความคุยกันแบบนี้ยังไม่สามารถเป็นหลักฐานในการฟ้องชู้ได้เป็นแค่หลักฐานสนับสนุนว่าคู่นี้เป็นชู้กันจริงๆหรือว่าเป็นเมียน้อยจริงๆอะไรแบบนี้นะคะอันนี้สามารถฟ้องชู้ได้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยใครมีปัญหาสงสัยสอบถามหรือต้องการหลักฐานในการฟ้องชู้สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ข้างล่างนี้นะคะสวัสดีค่ะ